สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนเตภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจา อัตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตาทโหเสียยังโคภควา สาเกสุวิหารติกปีรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาติปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวารหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจยันโนนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถา ภาสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามาภรวะ ปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเจยเอวเมวสุตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปโตระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวายกามันตังอทังสุเอกามันตังทิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยภวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะปรชิตาสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตาภิกขโว สมาทหังสุกิตัง อัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวเนตานิขเหตวาอินทริยานิราคันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมัง คาทังอภาสิเขตวาคีลังเขตวาปริคังอินทคีลังวัจจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกกิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเท หังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหเตตถาคตังทัสนายภิกขุสังขันจเยปิเตภิกขเวหิสุงติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัน ตานังเยตา ปรมาเยวเทวตาสนิปติตาหิสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเยตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิตสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสา มิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาทสาทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควา เอตาทโวจา สิโลกามนุกาสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปีละวัฏเว ตตัวมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจาตปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง เตสัมปตุระหูญาณังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัส สังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานจัก กุมาตโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังคิตยิสามิคิราหิอนุปุพโสสตสหสาวยคาภุมมากปีรวัฏวายทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสานังปิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปยิรูปัสสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาตตารัตโทปสาสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสะสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนวิรุฬหะโกปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรตรังทิสังจตารโรเตมหาราชสมันตาจตุโรทิสาทัทัลละมานาอัทังสุวนิกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาคุวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกัมมเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุ จะปนาโทปมัญโย จะเทวสุโจสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมภารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนกันทภาสหาราชุพิโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐคูณาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมภารสตาราคูปายคาสหายติพิยมุนาทตารธาจาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเทวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมามากาสิพุทโธสนหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคาสาเวปจิตติสุกิติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสะสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาริจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาคูมันทวลากาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัตคูสหภูเทวาชลมคิสิกา ริวาริธกาจารุชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจจุตาจะอนิชกาสุเรยรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตมาคิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโน โมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหารุณาคูเวคณาสาสหอุทาตคายหะปะมุขาคูเทวาวิจักขณาสทามตาราคาชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาปิวัสติทัสเสเตทัสสะทา กายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามกถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะคันจุงเยจันเยสาธิสาสหปวุฒชาติมัคคิลังโอคตินนมนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวาสิตาติตัง สุพรหมปรมัตโตจะพุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวานังสหสพพมโลกานังมหาพมาพิติตเตอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอิสราคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมารเสนาภิกามิปัสสกันนะหสมันทิยังเอถคันนะหาถาพันธตาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถโกจินังอิติตถามหาเสโนกนหาเสนังอเปสเยปรินาตลมาหัจจะสรังกตวานาเพระวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวเต สังกุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทว มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกะรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยง สัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ